สวัสดีครับ นี่คือแปลงมันหวานญี่ปุ่นเบนิฮารุกะที่เราได้ทำการปลูกไปเมื่อเดือนที่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ หนึ่ง เดือนเศษๆนะครับผมก็ตามที่เห็นเลยเต็มแปลงเลยนะครับผมที่เราจะทำวันนี้นะครับก็คือการแต่งกิ่งนะครับ เพราะว่ามันหวานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเถายาวแล้วก็แตกกิ่งก้านแขนงไปค่อนข้างเยอะนะครับ บางต้นก็ สามสี่ แขนงเลย ในส่วนของมันหวานเนี่ยเขาก็จะเน้นให้สารอาหารไปลงที่หัว ถ้าเกินไปเยอะเกินไปเนี่ยสารอาหารก็จะไปลงที่ใบแทนนะครับผม ดูต้นนี้นะครับ โอ้ยาวมากเลย นี่ ต้นนี้ก็ยาวแล้วก็แตกกิ่ง นะครับ นี่ ค่อนข้างยาวทีเดียว บางต้นก็แตกหลายกิ่งเลยนะทุกคน นี่มันต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ยอดไม่ค่อยยาวแต่ว่า แตก มาเพิ่มอีกสามกิ่งนะครับ ศัตรูที่เจอในตอนนี้ก็เป็นหนอนนะครับ ก็จะเห็นอยู่เรื่อยๆ ครับผมตอนนี้เราก็ทำการแต่งกิ่งหรือว่าตัดยอดมันหวานเรียบร้อยแล้วนะครับผมยอดทั้งหมดก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ซึ่งผมก็จะนำยอดนี้ไปปลูกต่อเลยนะครับผมตอนนี้ก็บางลงพอสมควรนะครับไม่รู้ว่าทำถูกหรือผิดหรือเปล่านะครับ เพราะว่าบางจุดที่ผมดึงขึ้นมาเนี่ยก็จะมีรากที่เป็นสีม่วงๆเหมือนจะออกเป็นหัวเล็กๆแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะรอดไหมในจุดนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ ว่าผ่านไปสองเดือนแล้วเนี่ยมันจะงอกเพิ่มเติมหรือว่ามีพัฒนาการเป็นยังไงบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการอัปเดตนะครับมันหวานญี่ปุ่นเบนิฮารุกะเราได้ทำการปลูกข้างบ้านครับผม